สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมน่าเล่นมาใหม่บนมือถือนะ คือถ้าคุณเนี่ยกำลังมองหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากลองเล่นเกมใหม่แล้วก็ดูเกมจากคลิปนี้ได้เลย ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าเกมในคลิปนี้คือจะมีให้เลือกเล่นเนี่ยคือหลากหลายแนวมากๆเลยนะ ชื่อเกมและการดาวน์โหลดเนี่ยคือเพื่อนๆสามารถดูได้ในช่องคอมเมนต์แล้วก็ผมแน่นอนว่าไม่อยากทำให้คุณเนี่ยเสียเวลาเปล่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแต่ละเกมที่เอามาเนี่ยคือจะตั้งใจเลือกให้คุณไปอย่างมากเลยนะ และเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเกมเจ๋งๆแบบนี้ก็กดติดตามไว้ได้เลยครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ สิบ ยู ซี ดี เอส ทู ต้องบอกว่านี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมในขับรถอยู่แล้วก็เอาเกมมาติดเครื่องไว้ได้เลยครับผมตดเล่นได้เลย ซึ่งสำหรับใครที่เป็นคนที่เบื่อง่ายหรือเป็นคนขี้เบื่อเกมเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะ เพราะในเกมนี้จะไม่มีระบบอะไรยุ่งยากกวนใจคุณเลยครับผม ซึ่งเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคุณสามารถขับรถเล่นไปไหนก็ได้เลยครับผมตามใจคุณเลยคุณจะขับไปไหนก็ได้อะไรอย่างนี้เลยนะ จะขับรถแบบไหนก็ได้เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากขับแบบไหนครับผม ซึ่งในเกมก็จะมีเหล่า เอ็น พี ซี ต่างๆ มากมายด้วยว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายต่างๆ มากมายแล้วผมแน่นอนคุณสามารถรับ เอ็น พี ซี สาวขึ้นมาในรถได้ด้วย <laughs> ทีนี้ชีวิตของ เอ็น พี ซี สาวก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ ซึ่งแน่นอนในเกมมันคือจะมีหลากหลายมุมมองมากๆแล้วครับผมแล้วก็มีความสมจริงพอสมควรนะ ซึ่งถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมมาขับรถหรือว่าจะลองกันขับรถก็นี่แล้วครับผมเราสามารถรีบมันๆได้เลยนะ ภาพค่อนข้างสวยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะ เกมอันดับที่เก้า Drop Call คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมมาต่อสู้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ครับผม คุณจะแต่งแบบไหนก็ได้หรือตามแบบตามสไตล์ของคุณครับผม ซึ่งในเกมก็จะมีพวก skill ให้เราใช้ด้วยแน่นอนว่าเราต้องต่อสู้กับเหล่าผู้แข่งขันต่างๆมากมายนั่นคือเราต้องต่อสู้ให้ได้ครับผม ซึ่งแน่นอนมันจบยกหนึ่งแล้วใช่ไหมถ้าสมมติเราชนะปุ๊บเราก็ต้องต่อสู้ในยกถัดไปแล้วครับผมเลือดอาจจะเหลือน้อยอะไรอย่างนี้นะ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างนี้สำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้อยู่แล้วก็นี่นะครับผมอารมณ์คล้ายเกมต่อสู้ริมถนนเลยก็ว่าได้ ต้องบอกกันว่าเกมนี้ถ้าคุณเนี่ยมีมือถือสเปคไม่แรงมากเกมนั้นก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ ที่สำคัญในเกมนี้คุณสามารถติดเครื่องไว้ได้เลย เพราะว่าเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องเชื่อเน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ แปด Tactical Horizon เอฟ พี เอส Shooting ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมยิงปืน หรือว่าอยากได้เกมใน เอฟ พี เอส ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมเนี่ยคือเราไปค่ายเกมเราทำภารกิจลับอะไรอย่างงี้นะ เราต้องไปกู้ระเบิดหรือว่าทำภารกิจต่างๆมากมายเลย ในเกมคือภาพค่อนข้างสวยนะนี่เป็นเกมมาใหม่ด้วย ซึ่งในเกมเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นเกมออฟไลน์อยู่แล้ว คือคุณสามารถเอาเล่นเพลินๆได้ ไม่ต้องใช้เน็ตอะไรอย่างงี้นะ ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือถึงแม้ภาพจะสวยก็ตามแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยบอกว่าอยากเล่นเกมนี้แต่ว่ามีมือถือสเปคที่ไม่แรงมากเกมมันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆผมไม่จะเป็นการกู้ระเบิดหรือทำภารกิจต่างๆมากมายเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมยิงปืนอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมอารมณ์คล้ายเกมเรารับภารกิจลับมาแล้วก็ทำภารกิจอะไรอย่างงี้นะเป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ เจ็ด Deer Hunter Way of the Hunter ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมล่าสัตว์สักเกมก็นี่เลยครับผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะ ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันครับผม ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี่คือไม่ได้มีแค่กวางเท่านั้นจะมีสัตว์หลายอย่างให้เราเนี่ยล่ามากๆครับผม ต้องบอกว่าเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมล่ากวางอย่างนี้เราสามารถนำสัตว์ที่เราล่าได้เนี่ยไปขายต่อได้ด้วยนะ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยครับผม ต้องบอกกันเลยว่าเกมนี้ไม่ว่าคุณจะมีมือถือสเปคแรงหรือสเปคกลางๆเกมก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ได้กินกราฟิกอะไรขนาดนั้นครับผม ที่สำคัญเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะสำหรับใครชอบเล่นเกมล่าสัตว์อยู่แล้วก็นี่เลยครับผม ต้องบอกว่าเกมนี้คือ map ค่อนข้างกว้างนะ เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ หก One State อาร์ พี Life Simulator ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมใน จี ที เอ แต่ว่าอยากได้เกมแนว จี ที เอ ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ หรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่นะครับผม นี่เป็นเกมฟอร์มยักษ์เกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถสวมบทบาทเล่นเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันครับผม ต้องบอกว่าในเกมนี่คือลูกเล่นเยอะมากแล้วก็จะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆแล้วครับผม คือถ้าคุณเป็นคนเบื่อง่ายเกมนี้น่าสนใจมากเลยนะ แน่นอนเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ ภาพสวยมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ห้า Kebab Simulator Food Chef Game ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมมาทำอาหารสักเกมเลยก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมก็คือไม่ใช่แค่เกมทำอาหารเท่านั้นแต่เรายังสามารถไปซื้ออาหารไปซื้อวัตถุดิบหรือก็นำวัตถุดิบที่เราซื้อมาไปทำอาหารได้ด้วยครับผม เป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ ไม่ใช่แค่เราทำเพิ่มเพื่อแต่ว่าเราสามารถเปิดร้านอาหารได้เลยนะครับผมในเกมนี้เจ๋งมากๆเลยใช่ไหมซึ่งเกมเนี่ยคือจะมีร้านให้เราดูแลก็ผมแน่นอนเราสามารถเปิดร้านของเราได้นะ ก็จะมีลูกค้าตามมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องทำตามที่ลูกค้าต้องการอะไรอย่างนี้แน่นอนว่าเราต้องไปหาวัตถุดิบต่างๆเพื่อมาทำอาหารให้ลูกค้าอะไรอย่างนี้นะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมมาทำอาหารอยู่แล้ว แล้วก็อยากได้เกมแนวบริหารร้านค้าก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่สี่ Highway Car Driving Dealership ครับผม คือถ้าคุณเป็นเซลล์หรืออยากเป็นเซลล์ก็มาลองดูเกมนี้ได้เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลย ต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมมาใหม่ด้วย ซึ่งในเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมแนวที่เราต้องขายรถครับผม คือเราสามารถไปดีลเพื่อซื้อรถมาได้ แล้วก็นำรถที่เราซื้อมาเนี่ยไปขายต่ออะไรอย่างนี้ เหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเป็นเซลล์อะไรอย่างนี้นะ คือเราสามารถหาเงินส่วนต่างจากราคาที่เราขายไปได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือถ้าใครชอบในเกมมาทำธุรกิจอยู่แล้วเกมน่าเหมาะเลยนะ คือมันจะสนุกมากๆครับผม ถ้าคุณชอบทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ภายในเกมก็จะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรครับผม แต่ว่าคุณต้องบริหารธุรกิจให้ดีเพราะว่าจะมีรถหลากหลายคันที่เราต้องซื้อมาแล้วก็ขายไปอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณขาดทุนคุณอาจจะไปต่อไม่ได้เลยก็ว่าได้นะ เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่สาม Mobile Zombie Horde Survival ครับผม เอาเกมแนวเอาชีวิตรอดกันบ้างนะ ซึ่งถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดจะเหล่าผีดิบซอมบี้หรือว่าเหล่าบอสต่างๆ ก็นี่เลยครับผม นี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆเลย คือภาพค่อนข้างสวยแนวแบบสดใสอะไรอย่างงี้นะ แน่นอนว่าจะมีเหล่าผู้ผีดิบซอมบี้เนี่ยคือเยอะมากๆครับผม ไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียวจะมีพวกเหล่าบอสต่างๆด้วย ในเกมก็จะมาเป็นฝูงอะไรอย่างงี้เลยนะ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่สอง Vice City ยินดีนำเสนอมากๆแล้วก็ผมเกมนี้ต้องบอกว่านี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆพอสมควรนะต้องบอกว่ามาอัปเดตข่าวให้แล้วกันก็ผมซึ่งเกมนี่คือเราไปค่ายเกมแนว จี ที เอ อะไรอย่างนี้เลยก็ว่าได้แต่ว่าภาพกราฟิกในเกมเนี่ยค่อนข้างอลังการมากๆแล้วก็ผมซึ่งสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วก็กำลังตามข่าวสารอะไรอย่างนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งเพราะว่าเกมนี้กราฟิกก็คือมากๆเลยก็ผมไม่ว่าจะเป็นงานภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคืออลังการมากๆเลยภายในเกมจะมีตัวละครเยอะมากๆเลยนะให้เราสามารถเล่นได้ก็ผมจะมีภารกิจหรือว่าจะมีบทบาทต่างๆมากมายให้เราเนี่ยทำด้วยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมใน จี ที เอ อยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะถ้าเกมได้เปิดตัวเมื่อไหร่จะรีบอัปเดตให้ทันทีเลยก็ผมอย่าลืมกดติดตามเอาไว้คุณจะไม่พลาดเกมนี้นะ เกมอันดับที่หนึ่ง Rainbow Racing Star ก็ผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะนี่เป็นเกมในแข่งรถกับผมคือแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆก็ผมตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมในแข่งรถอยู่แล้วแต่ว่าในระหว่างการแข่งนั่นคือเราสามารถใช้ skill ในการแกล้งคนอื่นได้ด้วยนะ <laughs> คือมันจะมีพวก skill หรือว่า item มหาต่างๆมากมายผมคือเราสามารถกดได้เพื่อแกล้งคนอื่นอะไรอย่างงี้นะซึ่งในเกมอย่างที่บอกคือจะมีตัวละครเยอะจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆเลยนะต้องบอกว่าเกมนี่คือกำลังจะลงมือถือแล้วนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉน็นะภาพสวยมากๆเลย โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะคือถ้าคุณเนี่ยดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะที่สำคัญเนี่ยถ้าอยากได้เกมอะไรไหนเพิ่มเติมก็คุณสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะจะขอบคุณมากๆแล้วก็ผมแต่ถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาจะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบเลยก็ผมกดดูคลิปเราไปได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูก็ผมชิวกันมาแฟนบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะกดดูคลิปเราไปได้เลย